ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชะอำที่นี่สถานีชะอำ ผู้โดยสารความประสงค์จะลงที่สถานีชะอำโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน นำลงให้ครบถ้วนถูกต้องนะครับ ขบวนรถจอดเทียบชาลาที่หนึ่ง ขบวนรถธรรมดาสองห้าสี่รับส่งผู้โดยสารจาก สถานีหลังสวนปลายทางสถานีธนบุรี ขบวนรถที่นี้ออกจากสถานีชะอำและจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี หนองศาลาหนองจอกหนองไม้เหลืองเป็นสถานีต่อไปครับ ผู้โดยสารโปรดทราบฝากลาผู้โดยสารเว้นระยะห่างและสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกท่านนะครับเพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ครับขอบคุณครับ ครับ